กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับ อยู่กับเกม Brawl Stars กันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้ เราจะมารีวิวแฟรงค์นะครับ แฟรงค์นี่เลยนี่อ้วนๆ แฟรงค์นะครับเป็นตัวละครที่ ถึกอย่างเดียวนะครับ เลือดของแฟรงค์นะครับ จะมี แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้เยอะมากเลยนะ แล้วก็ความเสียหายนะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะ ถ้าไม้ตายของแฟรงค์นะครับ คือการแบบ เออเหมือน เอาค้อนเนี่ยทุบกับพื้นแรงๆอ่ะ ฝั่งนู้นจะสตันประมาณห้าวินะ ถ้าจำไม่ผิด อืม โกงมากครับ มาครับ เราจะลองเอาแฟรงค์นะมาในศึก ศึกประจันหน้าเนาะ แบบเดี่ยว มาเลย แฟรงค์นะครับจะเสียเปรียบกับตัวที่ระยะใกล้ๆนะครับ อ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าเดี๋ยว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  อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ โอ้เราเราถ้วย <laughs> ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะ คือแบบ น่าเห็นใจมากอ่ะ อ้อย จะร้องไห้ นะคะ ตายซะเถอะ แต่ถ้าแฟรงค์นะครับ เจอกับตัวบางๆนะ แฟรงค์มันจะสามารถโต้ โต้ โต้ตีได้ ไป แล้วคือไอ้หลอดของแฟรงค์มันเพิ่มเร็วมาก เดี๋ยวนะนะคะ อย่ามาแหยม เดี๋ยวเหอะนะ อย่าเข้ามา <laughs> มันกระโดดมาแน่เลย มาดิ <laughs> มาสิ ข้าไม่ดู สวย อีซี่ เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ไอ้หนูน้อย ทำอะไรเหรอ สะกิดอย่างนั้นเหรอ เจ้าหนู <laughs> ปัง กี่วิ <laughs> โอ้ แฟรงค์นี่โกงมากนะจริงๆนะเนี่ย เอ มีเห็นคน เอ เอฟ เค หนึ่งคน เราจะต้องฆ่าเขาไหม ไม่เอา เราเป็นคนดี แต่มีคนฆ่าแล้วนะ ไหนๆก็มีคนฆ่าแล้วขอรัดหน่อย เราควรฆ่าใครก่อนเหรอครับ เราควรฆ่านักฆ่าก่อนนะครับ อ้าว ตาย ไอ้นักฆ่าเอ๋ย เฮ้ย เออไม่รอด โอ้โห โอ้ตอนแรกโดนนิโคเก็บ โอ้ย อันนี้คือพี่จะบอกให้นะสำหรับคนที่เจอแฟรงค์แล้วเขาเล่นตัวบางๆ พี่จะบอกให้ว่าควรอยู่นอกระยะของแฟรงค์ไม่ก็เอาตัวใกล้ๆมาฆ่านะครับ มา เราลองศึกประจันหน้าทีมคู่ดู เอาละ เจ้าน่าจะรู้สินะว่าเจ้านั้นกากแค่ไหน คามุย ปัง โอ้ย ทำไม เจอนิตาล่ะครับเนี่ย นิตา เซิร์กเลย Searching Rain เซิร์ช เซิร์กเหรอ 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 <laughs> ทำเอียงบอนี่ <laughs> โอ้ อ้าว โอ้ โคเอ้ย เอ้ย ทำไมต้องเจอแบบ เอางี้ คือเมื่อกี้พี่ออกห่างจากเพื่อน แล้วเพื่อนเจอเอ็ดการ์ เวลหก เป็นพี่พี่ก็ไม่รอด <laughs> รอบนี้นะมันได้อยู่กับเอมเนาะ เอมพี่รีวิวไปตั้งแต่ต้น ต้น ต้น ต้นโบตาเลยประมาณคลิป ที่สิบหกนะ ไปวิ่งวิ่งวิ่ง ทุบพื้น นี่พื้นสั่นสะเทือน นี่ เอาจริงนะพี่ทุกคน อันเนี้ย ไอตัวเนี้ยคือ ไอแฟรงค์เนี่ย มันเป็นตัวที่พี่อยากได้ตั้งแต่ชาติ ชาติก่อน เอ้ยไม่ใช่ ตั้งแต่ตอนที่พี่เคยเจอเพื่อนใช้แฟรงค์แล้วมันเก่งมาก พี่ก็เลยอยากได้ แค่นั้นแหละ <laughs> ไม่มีอย่างอื่นเลย อ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว ตาย โอ้ จะตาย จะตาย อันนี้ไม่ไหว เอม เอม อย่ามาหลบที่เดียวกัน เซอร์ไพรส์ ตายซะเอม ปัง ลาขาด
Hashtag I'm so gonna win everything.
กระโดดแบบรีท่อแอนหล่อเท่และ ทุบพื้นหนึ่งที ทุบพื้นโชว์เลย อ่ะ โอ้ย เค โอ <laughs> มัดเดียวจอด เจ้าหญิง เจ้าก็ไม่น่ารอดนะ เราจะ เค โอ เจ้าให้ดู เค โอ เอ้ย วูดสามพัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของให้เพื่อนก่อนนะครับ ตอนนี้เหลืออีกไม่กี่ทีม ใช่ เจ้าต้องตายอยู่ที่นี่ ปัง เหลือแต่เจ้าแล้ว ลาขาด ชะตากรรมของเจ้านะมีแต่ตายกับตายเท่านั้น <laughs> โอเค อืม พี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแฟรงค์มันแบบ มันต้องมีเพื่อนที่อยู่ยิงไกลๆอ่ะ ไม่งั้น เราแพ้ เจอเอมอีกแล้ว คนเดิมปะเนี่ย เดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปดูแล้วกัน น่าใช่คนเดิมนะ ผมสีทองด้วย เออ โอเค เราเจอนักฆ่านะครับ หนึ่งตัวไปที่ตรงกลางเนาะ แล้วก็มีลงเดินไม้ เอม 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 โอ้ย โอ้หัวใจแทบวาย อ่า โอ้โห กลางวงครับ กลางวง จังหวะนี้ครับ ตายนะครับ ตายอีกมาสิลุง เรียบร้อย โอ้ แกบังอาจฆ่าได้ไหม อย่างนั้นหรือ อ้าวโห โอ้โห อุ้ย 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 เฮ้ย เชนลี เชนลี ทำอีหยัง เจ้าทำอีหยังกัน เจ้ายิงไม่โดนข้าหรอก เจ้ามันยังอ่อนแอเกินไป นี่ <laughs> เจ้าเนาะมันยังอ่อนแอเกินไปยังไงล่ะ ปัง <laughs> สามพันแปด ตอนนี้เอมมีเลือดหมื่นน่ะ <laughs> พี่มีเลือดหมื่นห้า ลาก่อนครับ โค โคตา เราอย่าไปหวังกับของอะไรเล็กๆน้อยๆเลยครับ กระโดดแบบเดอะแมทริกทำอะไรอะลุง อันนี้ไม่ได้อะเลือดไม่แทบไม่เหลือแล้ว เอาละลุงไปทำไม ชีวิตของลุงน่ะ มันไม่มีแล้ว ปัง <laughs> กลางวงอะ <laughs> คือแบบพี่ยืนอยู่กำลังจะไปเก็บของอะ ลุงจะไม้ตกลงมากลางวง สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอดมาก <laughs> สุดยอดที่สุด ไม่เคยมีอะไรที่สุดยอดเท่านี้มาแล้วมาก่อนแล้ว โอเค เราจะต่อไปนะครับ เราจะไปรีวิวในสกินอัญมณี แต่เดี๋ยวเราดูพี่คูรามะกันก่อน ถ้าเน็ตไม่ดีก็ เอ้ย เน็ตดีอยู่ เน็ตดีอยู่ แป๊ะ <laughs> มาครับคุรมะคุง ปื๊ด เอ้าอุ้ยเกือบตายอ้าวคุณ พี่คุรมะได้ตัวใหม่อีกแล้วเหรอโหเพิ่งเข้ามาเล่นนะเนี่ย สุดยอดสุดยอด คุรมะนี่ดวงเขามามากเลยตอนที่เขาเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับเขาได้ตัวละครใหม่สองตัวทุกคนคิดดูดิ อืม จังหวะนี้นะครับจังหวะนี้ เขากำลังฆ่าเชนลีที่เน็ตไม่ดีอยู่นะครับ หรือว่าเชนลีที่กำลังจะตาย ใช่แล้วฆ่ามันคุรุมะ อ๋อตอนนี้พี่เพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าคุรุมะคือจิ้งจอกเก้าหางเพราะพี่กำลังติดตามนารูโตะอยู่ ตอนนี้ยังไม่ศึกประจันหน้านะครับ กระโดดแบบซูเปอร์แมน and ซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็ตาย อือ โอเคครับเดี๋ยวพี่จะเชิญพี่คุรมะนะครับ เขาจะได้มาอยู่ในการรีวิวด้วย มาเข้ามาเถอะ เข้ามาเถอะ ถ้าไม่เข้าเดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนที่เขาเข้ากันแล้วกันนะ อ๋อ จะเข้าไหมเนี่ยฮะ เชิญอยู่ เออ หรือว่าเขาอยากเชิญเราอ่ะปล่อย โอ้ยไม่ละเขาน่าจะเผลอกดเล่นอีกครั้งป่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้างั้นเรามาเล่นกันเถอะ รีวิวกันต่อเราอย่าไปสนคุรมะเขาเลย ตอนนี้ทุกคนที่เข้ามาแอดกับพี่นะพี่จะกดแอดให้หมดเลย มา โอ้สุดยอดอะแทงตรงกลางได้ดีมากเลยแฟงอะ มาสิมาสิแทงแฟงกลางเอ้ยแฟงแทงกลาง โอ้ล็อกหลบแบบ The Matrix รู้จักเปล่าการล็อกหลบ จะตีแล้วนะ แฟงอยู่กลางทำไมครับอ้าเดี๋ยว ไม่รอด แฟงโมโห ทำ อีหยัง ไปสตันไป เฮ้ยเดี๋ยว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 เออ ไม่รอด เฮ้ยจะอันนั้นมันเจ็ดอัญมณีนะ หนีเองนานละ อ้าย ฝั่งนู้นค่ะแค่อัญมณีเดียวเขาก็ ครบแล้วอ่ะ จบแล้วทุกคนมันจบแล้ว คือตอนนี้เราจะต้องฆ่าโบของฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่ก็ จะต้องฆ่าน้องหมี แต่เราฆ่าไม่ทันแล้ว จบแล้วครับ TikTok ก็ เอ เอฟ เค เอมด้วย สุดยอดครับสุดยอด ไม่มีอะไรสุดยอดไปกว่านี้แล้ว โอเค เอาจริงๆนะ คือพี่ไม่ค่อยคิดว่า ไอ้แฟรงค์เนี่ยมันจะไปเหมาะใน ศึกชิงอัญมณี เพราะว่าพอมันตายปุ๊บ อัญมณีที่แบบไปแท้งตรงกลางเก็บมามันจะหายหมดไง มันก็มีทั้งเหมาะแล้วก็ไม่เหมาะเนาะ แต่พี่ว่านะแฟรงค์อะเหมาะในศึกชิงบอลสุดแล้วทุกคน ตูด <laughs> ทำอะไรเหรอโค เจ้าทำอะไรนะ เอ๊ะ เหมือนเราจะไปรู้อะไรบางอย่างมานะว่า ปัง เออ ถางหน้าบ้านศัตรู เฮ้ย บีบีมี skill ไม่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 โอบีบีฆ่าเพื่อนเราไปแล้ว เฮ้ย บีบีไม่ได้มี skill ดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ บีบีมีพลังวิเศษ พลังวิเศษหาได้ยาก อย่าไปซ่ากับคนมีพลังวิเศษเลย ปัง นี่แหละ แกจงสตันไปซะ ยารี เอาล่ะ เลือดกำลังฟื้นฟู ขอให้เลือดฟื้นฟูได้เต็มเร็วๆเถิด แน่แน่มาอีกแล้ว มาละ มาละ วิชานินจาคาถาถังหน้าบ้านศัตรู ยังทำอะไรลงไปเนี่ย เสียอันติฟรีเลย <laughs> โอ้ โซยูห้าปัง เอ้ย เอ้ามันยังไม่ตายเหรอ <laughs> นึกว่าตายแล้ว อ้าวลำบากแล้วไง ไม่ว่าหมู เก็บบอลแล้วหนี เก็บบอลแล้วหนีเพื่อน มันถางหน้าบ้านเราไปแล้วอ่ะ โอ้โห <laughs> โคตรเป๊ะ ตายตายตายไม่รอดไม่รอด เพื่อนยิงบอลออกไปให้ไกลที่สุด อ้อไม่นะ แอบอยู่ในหญ้าเดียวเนี่ย เฮ้ย โอ้รับไม่ทันอ่ะ คือถ้าเมื่อกี้พี่ออกไปนะ มันน่าจะยิงก่อนนะ โอเค ทุกคน จะตายแล้ว ตายแล้วไม่นะ ตายแล้ว อยาอยาอยา รับได้รับได้ เฮ้ย ยิงออกไปให้ไกลจากบ้านมากที่สุด Are you serious? เรียบร้อย ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ทำไมตอนแรกที่พี่เล่นมันเหมาะเหมาะ เหมาะมากเลยนะทุกคน อืม อ่ะเราจะลองให้โอกาสแฟรงค์เขาดูอีกสักรอบนะ เขาอาจจะเผลอทำงานพลาด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ตอนนี้นะศัตรูก็คือแฟรงค์นะครับ แล้วก็มีนักฆ่าด้วย ตายเนี่ยค่ะ นักฆ่า เออสวยบูบูบูวิ่งชนเข้าไปเออ เยี่ยมยอดแอนยอดเยี่ยม เออ ปิ้ว ชนเข้าไปอ่ะเรียบร้อยเป็นไงทุกคนแฟรงค์ในสุดยอดเนาะ มามาเราจะลองในล่าค่าหัวดูเป็นเกมสุดท้ายนะครับ มาเลย วันนี้แฟรงค์ต้องเป็นพระเอก หรือตัวร้ายก็ได้ขอสักตัว แมปนี้อีกแล้วเหรอ มันเป็นแมปที่พี่รีวิวบ่อยบ่อยบ่อยมากเลย เอาล่ะแฟรงค์จะพุ่งเข้าไปแล้วไปเอาของแล้ว โอ้ยใครได้โบโคได้ครับ พุ่มพื้นปัง มีสตัน <laughs> ทุ่มทีมีสตันอ่ะ นี่ไงประโยคใหม่ทุ่มทีมีสตัน ว่า Are you serious? ปังโอ๊ย โดน headshot ก่อนนะ เอาเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง หนีครับตอนนี้ต้องหนีแล้วอะ ถ้าอยู่ก็ตายนะครับ โอเคเลือดเลือดมาละ โอ้ไม่รอดว่ะ เพื่อนไม่รอดครับ Are you serious? ปัง เอ้ยโอ้ไม่รอด โอ้ฝั่งนู้นได้ตั้งสี่ดาวตอนนี้เรามีสิบสามนะครับ ไปไปไป Let's go let's go let's go อ้าไม่รอดโอ้ เอาล่ะตอนนี้เรามีท่าไม้ตายแล้วจะไปทุ่มพื้นให้ศัตรูตายให้หมด เพราะตอนนี้นั้นเขายังไม่เห็นเรายังไงล่ะไอ้เดียว บางทีก็ไม่ใช่ หรือบางทีก็ใช่ แต่อาจใช่หรือไม่ใช่ งงแล้วเนี่ยงงกับคำพูดตัวเองแล้วเนี่ย บางทีก็ใช่หรือว่าบางทีก็ไม่ใช่ โอ้ยเรามีอันติแล้วขอศาสตร์หน่อย ขอสาดอันติหน่อย ใครก็ได้ ปัง ตายซะเถอะ อย่า โอ้ย ตอนแรกก็ชนะแล้วนะ ก็แพ้ พี่ว่าแฟรงเกนสไตน์ไม่ค่อยเหมาะ โอ้ย ไม่เหมาะจริงๆนะครับ แฟรงเกนสไตน์ไม่เหมาะเลย อ้าว ทีงี้ยอมเข้า โอ้ สุดยอด สุดยอด สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ